อึ้งไหม
อึ้งเลยอึ้งเลยไม่เคยนี่ไม่เคย
เคยเห็นไหม ไม่เคยนะ
ครับ
เอาได้ที่นี่
ได้ครับพี่ผมมากครับผมมาก
เดี๋ยวผมให้
หนุ่มคนเดียวกันอีกแล้ว คุณเอกนกรอดีตผู้บริหารวุฒิศักดิ์เผยในรายการบอกดาราชายคนนี้ เคยมาเรียกเงินจากน้องชายเขา 68 ล้าน อ้างจะไปวิ่งเต้นเคลียร์เรื่องราวให้ รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ แต่พอได้เงิน 5 ล้านไปกลับหายกิบ
ไม่ได้เรียก 5 ล้านนะครับ จริงๆ เรียก 68 ล้าน แต่เขาให้ไปก่อน 5 ล้าน
ซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นคนเดียวกับที่เรียก 20 ล้านจากดิไอคอนนี่แหละค่ะส่วนลักษณะการเรียกของเงินก็พล็อตเดิมพล็อตเดียวกับที่บอสพอโดนเลย แม้จะผ่านมาสักพักใหญ่แล้วแต่คุณเอกก็มีหลักฐานทุกอย่าง
รู้สึกโกรธมากเลยทนายของคุณฟิล์มบอกว่าจะให้ลบคลิปหรืออะไรเดี๋ยวจะฟ้องกลับอะไรบอกมาเลยครับหลักฐานผมพร้อม <laughs> งงมากเลยนะ
หากภายใน 7 วันฝ่ายนั้นไม่คืนเงินแล้วก็เตรียมจะส่งมอบหลักฐานให้พี่หนุ่มกรรชัยเอาไปนวดต่อบอกได้คำเดียวว่าอ่วมแน่นอน
สุดท้ายคุณมีกำหนดเวลาให้กี่วันครับ
ครับ ให้7 วันครับผมบอกตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับครับ
วันนี้เป็นวันที่2แล้วอีก5วันถ้าเกิดว่าไม่เอาเงิน5ล้านมาคืนจะทำยังไงต่อไป
ครับ ครับ ก็ส่งให้พี่หนุ่มแหละครับว่ายังไงบ้าง
แต่ผมเชื่อว่าคุณเอกเตรียมส่งหลักฐานให้ผมได้เลยคุณไม่ได้หรอกครับ5ล้าน
แถมพี่หนุ่มก็ยังได้เปิดหลักฐานใหม่ให้ที่ปรึกษาของบอสพอได้ดูเต็มๆตา ที่ฟิล์มอ้างว่าไม่รู้ไม่เห็นเข้ามาทำแค่ PR ไม่ใช่เรื่องจริง ดูได้จากแชทนี้เลยจ้า ฟิล์มรู้มาตลอด รู้พอๆกับเจพัดนี่แหละ
คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าฟิล์มรู้มาตั้งแต่เรื่องราว80กว่าคนนี่คือภาพเหตุการณ์วันนั้นโหผมเข้าไปจะดีเหรอคนเยอะมากรอแป๊บรอพี่สรุปแล้วข้างล่างก็เป็นรูปของบิ๊กก้อง
เท่านั้นไม่พอพี่หนุ่มยังมีคลิปเสียงใหม่มาให้ได้ฟังกันอีกแล้ว คราวนี้นักร้องสาวเสียงคุ้นๆ คนดีคนเดิมมีการอ้างถึงพ่อคนใหญ่คนโตท่านหนึ่ง บอกว่าเป็นคณะทำงานวิ่งเต้นให้ท่าน หากอยากเดินสะดวกก็จ่ายมาซะดีๆ
คือพี่ยินดีเพราะอะไรเราได้เข้าไป
เป็นส่วนหนึ่งในการทำสิ่งที่เราอยากทำ
ใช่ค่ะแต่เราต้องเหนื่อยนะ
ครับ
เวลาเราต้องไปนะแต่อำนาจไม่ใช่ของเรานะเพราะเราแค่เข้าไป
แล้วเขามีเงินเดือนเงินอะไรให้พี่
ไม่ค่ะพี่ต้องเอาตังค์ให้พ่อรัฐมนตรี
อ้าว
งานนี้ไม่ต้องคาใจนาน เพราะท่านน้ำเขาได้โฟนอินเข้ามาเคลียร์แล้ว ว่าไม่เคยรู้จักกับนักร้องสาวเป็นการส่วนตัวที่มาแอบอ้างว่าเป็นทีมงานของท่านน้ำ ยืนยันว่าไม่เป็นความจริง
ดิฉันไม่รู้จักเป็นการส่วนตัว แล้วก็ไม่เคยคุย ไม่เคยนำข้อมูลมาประกอบการทำงานใดทั้งสิ้นนะคะที่แอบอ้างว่าเป็นคณะทำงานของดิฉันเองอ่ะอันนี้เป็นข้อมูลเท็จ 100%
เจ้าตัวเขาออกมาพูดชัดขนาดนี้แล้วไม่รู้ว่าทางเจพัดและฟิล์มจะออกมาแก้ต่างประเด็นเหล่านี้ว่าอย่างไร ที่แน่ๆกลางรายการเจ้าหน้าที่ก็ได้ติดต่อเชิญพี่หนุ่มไปให้ข้อมูลที่สำนักงานแล้วด้วย
ลองเต่าฝากบอกพี่หนุ่มว่าหากวันนี้พร้อมมาให้ปากคำกับตำรวจได้เลย
มีกลิ่นว่าเร็วๆนี้คงจะมีคนได้ร่วมทริปทัวร์ฮ่องกงเพิ่มแน่ๆ ด้านชาวเน็ตก็คอมเมนต์บอกฝนตกขี้หมูไหลคนอะไรมาเจอกัน ก็คนแบบนี้แหละต้องเอาให้เป็นตัวอย่างของสังคมไปเลยค่ะ
ทำไมทุกๆวิกฤตที่ประเทศไทยเราเจออะไรขึ้นมาเนี่ยมันจะต้องเจอคนฉวยโอกาสแล้วก็พวกฉ้อโกงตลอดเวลาคือจะมีไอ้พวกหัวหมอเอารัดเอาเปรียบประชาชนตลอดเวลาเลย